อยู่ที่บ้านแพ้วนะครับ ตอนนี้อยู่กันที่บ้านแพ้วสมุทรสาคร มาจัดส่งเหมือนเดิม <laughs> ตัวที่ขายดีที่สุดของเรานะครับเคาน์เตอร์สองตัว วันนี้มาจัดส่งพี่ก็สองตัวเลยนะ สวยๆเป็นสีลายไม้เข้ม สีลายไม้อ่อนก็มีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตคุณลูกค้านะครับ ไปไลฟ์กันในบ้านเลยนะครับ ไปเห็นจ่าๆเลยนะจ่าๆเลยไปในบ้านกันเลย บรรยากาศดีเลยนะครับ บ้านพี่โหน่าอยู่นะครับ นี่มีน้องแมวด้วยแมว น่าเหมียว <laughs> สวัสดีก่อนนะครับ บรรยากาศดีนะครับ แถวนี้ไม่น่าเชื่อนะมีฟาร์มกุ้งด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
สามฟาร์มกุ้ง ทุกคนพูดถึงบ้านแพ้วอันดับแรกเลยนะน้ำน้ำตาลมะพร้าว นี่ วันนี้มาจัดส่งนี่สองตัวนะครับ สวยๆเลย
ครัวก็ไม่สวย
แหมได้แหมบ้านน่าอยู่เลยนะครับ บรรยากาศดีผมอิจฉาคนที่อยู่ อ่าออกมาตาม ต่างจังหวัดนิดนึง บรรยากาศโล่งๆดี
ตัวก็เก่าโอ้ย
ตัวนี้สองตัวเดี๋ยวมาเก็บอุปกรณ์ครัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เก็บใส่อุปกรณ์ครัวกัน ตัวนี้วางได้สองเมตรสี่สิบเลยนะครับ ถ้าบ้านไหนมีพื้นที่นะ จัดวางอย่างนี้นะครับสองเมตรสี่สิบยาวๆแบบนี้ แล้วก็ช่องเก็บของเพียบเลย นะ สองตัวแบบนี้ก็ได้หกลิ้นชักเลยนะครับหกลิ้นชักเก็บของใหญ่ๆอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเป็นตัวอย่างให้ดูสักตัวหนึ่งนี่นะครับ สวยๆแบบนี้หกลิ้นชักเลย ด้านในชั้นวางของปรับขึ้นลงได้ ไลฟ์บ่อยนะ พี่บอกดูมาหลายที่ใช่ไหมครับ
ใช่
คุณลูกค้าบอกดูมาหลายที่แล้ว สุดท้ายก็ตัดสินใจซื้อกับเราเนอะ แล้วซื้อกับเราผมมีเวลาผมก็ไปจัดส่งให้แบบนี้ รับรองไม่มีตรงปกกว่านี้แล้วนะ <laughs> อันนี้อันนี้ยิ่งกว่าตรงปกอีก
ใช่ค่ะใช่
มาทำกันให้เห็นเห็นเลย งานก็จะประกอบเสร็จนะครับ อาจจะมาหน้างานมาแต่งลิ้นชักนิดๆหน่อยๆติดขาให้นิดหน่อยนะครับ ก็มาทำกันหน้างานนิดๆหน่อยๆ ก็จะได้แบบนี้แน่นอนสวยๆ มีสีลายไม้อ่อน สีลายไม้เข้มนะครับ แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะ เลือกได้ จองกันนิดนึงนะครับ หลายท่านบอกว่าราคานี้โปรหมดเมื่อไหร่ ก็เราผลิตออกมาเป็นล็อตนะ ผลิตออกนึงก็ประมาณห้าสิบตัว ถ้าของหมดก็ผลิตล็อตใหม่ แล้วก็ขึ้นอยู่กับราคาไม้ช่วงนั้นว่าตลาดไม้เป็นยังไง ถ้าราคายังได้อยู่ก็ทำราคาเดิมให้ ถ้าตลาดเปลี่ยนราคานะครับ fitting ขึ้นไม้ขึ้นราคาก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อย บอกไม่ได้เหมือนกันเนาะ ถ้าใครดูแล้วนะครับ บ้านจะ renovate ใหม่หรือว่าของเดิมนะครับ ต้องเปลี่ยนแล้วถึงเวลาเปลี่ยนก็ทักเข้ามาละกัน ลองตัดสินใจดูนะครับ โอเค วันนี้ไลฟ์กันสั้นๆนะครับ ขอบคุณ คุณลูกค้าด้วยนะ <laughs> บรรยากาศสดๆนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็มีโอกาสก็ทักทายเข้ามา อยากได้รุ่นไหนติดต่อเข้ามาก่อน เดี๋ยวผมส่งรูปส่งวิดีโอเพิ่มเติมให้จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้น วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ